คู่เอกของรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกล็ดไกรรายการยิ่งใหญ่ของแฟนมวยครับเมื่อวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2559 จากสนามมวยเวทีลุมพินีครับโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรจัด ยอดนี่ 3,022,500 บาทต่างชาติ 154 คนครับ มาดูทางด้านของเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับแสนพารันชัย เมืองไทยมา 129 นะครับแสนพารันชัยมา 130 ปอนด์ครับตลาดหลักทรัพย์เปิดมานี่เมืองไทยต่อ 3-2 กรรมการผู้ชี้ขาดบุญพาปรากฏผลครับ โกเดะพารันชัยอดิเทพวรพันธ์ครับถอดมงคลให้กับแสนครับ ก่อนหน้านั้นนี่ทั้งสิงห์พารันชัยทั้งฉลามพารันชัยนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้ เมืองไทยนี่นักชกจากบุรีรัมย์นะครับส่วนแสนนี่นักชกจากนครศรีธรรมราชครับ ค่าตัวเกิน 120,000 บาททั้งคู่ ยก 3 ครับเมืองไทยต่อ 3-2 ราคาเดิมนะครับ ปล้ำฟัดรัดตีกันอย่างเดียวครับมวยคู่นี้พลิกมาระวางแข้งซ้ายครับเมืองไทย ถีบขวาครับไอ้หนูสู้ไม่ถอยครับเมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ สีเสื้อเดิมก็คือสอบุญเยี่ยม ส่วนทางด้านของแสนพารันชัยครับชื่อเดิมสีเสื้อเดิมก็คือกางเขนเหล็กสอตะวันรุ่งครับ นักชกรุ่นพี่นะครับโอ้ยงัดศอกขวาครับเจอแข้งขวาของแสนครับฮุกซ้าย แทงขวาแล้วขวางไว้ครับเมืองไทย แสนเสียบซ้ายครับ เนี่ยถ้าเกิดลักษณะจับแบบนี้แสนจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าช่วงแกสั้นกว่าครับ เนี่ยครับกระทุงขึ้นมานี่เสียบได้ง่าย ก็ถือว่าเป็นลูกเก่งนะครับลูกลักษณะแบบนี้นี่เหมือนกับเพชรบุญชู FA Group อะครับ ลักษณะการจับแล้วก็กระทุงขึ้นมาครับ ถ้าเกิดตั้งแขนแบบนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าใครเหนือกว่าครับเอาแทงเข่าขวาแสน ล็อก ตีเข่าขวาครับ เมืองไทยตีซ้ายโต้ กรรมการแยกออกมาครับ เดินต่อครับนี่ครับมีศอกชวัดเฉวียนครับและมีเหลี่ยมมาช่วยครับ ฝันศอกเข้าไปก่อนครับแล้วก็ปัดขาครับ แม่ล้มไป2รอบแล้วนะครับแสนเจอถีบขวาครับ จะเข้ามาคว้าเอาแม่ล้มไป3รอบครับ กระทุ้งเข่าซ้ายครับเมืองไทยงัดศอกครับ ถีบขวาครับเมืองไทยครับ แสนแทงเข่าขวา เอาแล้วครับล้มไป4ครั้งนะครับในยกเดียวกันครับ ถีบขวาครับเมืองไทย สลับแทงขวาจะพลิกเอาคืนบ้างครับ 4-1 ครับ แต่อย่าลืมนะครับ เซียนมวยเนี่ยชอบจำครั้งสุดท้ายที่ทำได้มากกว่าครับ <laughs> แล้วคราวนี้มาแลกเข่าเอาตีเข่าขวาอ้าวเอาคืนทันควันเช่นเดียวกันครับเมืองไทยครับ คือเป็นมวยเข่าที่ไม่ทื่อแล้วนะครับเมืองไทยครับ มีเหลี่ยมตัวมาช่วยและที่สำคัญทุกวันนี้จุดขายของเขาก็คือศอกครับ ล้มลงไปอีกครับ6 ครั้งครับ ปักศอกซ้ายและแทงขวาครับขวาราคาไว้ แสนตีขวาครับหมดยกครับ ก็ยังชูไม้ชูมือมั่นอกมั่นใจอยู่ครับ ปล่อยตัวยก4มานะครับโอ้โหราคาไปไม่ไกลครับ เมืองไทยต่อ 3-2 ครับเมืองไทยต่อ 3-2 เท่านั้นครับ ราคานี่เอาได้รักได้ลุ้นเอาฟันศอกขวาแล้วแทงเข่าซ้ายครับ แทงซ้ายมาครับเอาศอกก็มีเหมือนกันนี่เอา ล้มลงไปอีกลุกขึ้นมาเร็ว ลุยต่อครับสลับแทงเข่าขวา ดึงมาพลิกมาเสียบขวาครับ กรรมการบุญพาครับแยก แข้งขวาครับเมืองไทย แทงเข่าเอาเสียหลักเจอแข้งซ้ายครับ ฟันศอกขวาหมัด1 2 3แทงเข่าซ้ายตามครับเมืองไทยขวางไว้ก่อนครับ โอ้มาเป็นชุดครับมาเป็นชุด ปัดขาเอาเจอ กับบ้านขวาครับแทงเข่าซ้ายครับแสนแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายครับยุ่งแล้วครับเมืองไทยครับยุ่งแล้วครับแสนโชว์ชุดใหญ่โชว์ชุดใหญ่แล้วครับทั้งเข่าขวาเข่าซ้ายครับ ยืนให้ตีเลยครับยืนให้ตีครับเมืองไทยครับ โอ้โหเริ่มต้นจากศอกครับมาเจอหมัดเจอเข่า ลุยต่อครับเอาปักศอกซ้ายคืนครับเมืองไทยถีบขวาไว้ แสนได้ใจครับได้ใจแล้วครับแสนครับ โอ้ตลาดหลักทรัพย์กลางอากาศนี่ ไปไกลแล้วนะครับ 4-5-1 ครับแสนกลับมาได้เปรียบแต่ว่าเมืองไทยเอาล้มอีกจนได้ครับ ยังมีเวลาเหลือครับ แทงเข่าขวาไว้ แทงเข่าซ้ายโต้แทงเข่าขวาครับล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มสู้กันต่อเสียบซ้ายเสียบขวา เสียบขวาครับเมืองไทย ดันครับล้มโยนเข่าแม่โยนเข้ามามันวิ่งเข้ามาชนเข่าเขาครับ แสนพลันชัยครับ สลับแทงเอาหัวทิ่ม หมดเหมือนกันนะครับเมืองไทย แสนรัด ตีขวาครับเสียบซ้ายครับ อันนี้ครับจับอย่างเงี้ยแสนชอบครับจับอย่างเงี้ยแสนชอบครับ ตีเข่าซ้ายอัดเข้าไปครับ มวยสนุกทุกคู่ครับตั้งแต่คู่แรกยันคู่ที่8ครับคู่เอกนี่ชกคู่8ครับ เอาศอกซ้ายเอาเสียบซ้ายครับ ขวางไว้ ขวางครับตีไม่ได้กรรมการแยก โอ้โหศอกงัดแล้วก็ ดูครับ ชักจะลุกช้าเอาแทงเข่าขวาครับแสน ตั้งขาให้ดีครับฟันศอกซ้ายครับเมืองไทยขวางด้วยขวา ขวางไว้ครับแสนตีลำบากฟันศอกครับแล้วปั๊บโอ้โหดูครับ ลูกช้าไปเลยครับแสนครับ โอ้ทำเข้ามาได้ตั้งเยอะนะครับ โอ้อย่างนี้ก็แบกว่าแม่ต้นน้ำเป็นของนายครับปลายเป็นของฉันครับเมืองไทยคงจะบอกอย่างนั้นครับ โอ้พลิกสนุกเหลือเกินครับยกสุดท้ายครับเมืองไทยพลิกกลับมาต่อ 8-1 เลยครับ มองว่าแสนลุกครั้งสุดท้ายนี่มองว่าหมดแล้วนะครับ ล้มบ่อยๆไม่ดีครับ อ้าวหัวทิ่มหัวตามอีก แข้ง กำปั้นครับ กระทุ้งไว้ขวางไว้ครับเมืองไทยครับ กระทุ้งเข่าซ้ายครับ โอ้โหเป็นไปได้ครับ สู้กันสนุกจริงๆครับ นี่น่าจะเป็นศึก ลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลที่จะอยู่ในใจแฟนไปอีกนานเลยครับเพราะว่ามวยชกกันสนุกแล้วครับสาวกำปั้นแล้วครับ ด้านของเจ้าตั้มครับแสนพรัญชัย ลุยต่อครับเมืองไทยก็มั่นใจครับ แข้งซ้าย ต่อยครับแสนครับ เมืองไทยผมไม่ต้องเข้าแล้วพี่วันนี้น้องขอครับ นี่ขนาดว่าเตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีนะครับ แสนพรัญชัยครับเจอลูกเบียดลูกปะทะ วันนี้เหลี่ยมตัวของเมืองไทยดีมากครับ เหลี่ยมตัวดีมากครับวันนี้ เดินครับ นับถอยหลังนะครับ หมดยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้ายครับดูครับ เมืองไทยก็ไปขอโทษพี่ครับมวยรุ่นน้องครับ อยู่ในวงการเดียวกันครับเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับ เรื่องของการต่อสู้มีแพ้มีชนะ บุญพาปรากฏผลรวบรวมคะแนนครับ คะแนนออกมานี่4 9 4 8 3 4นะครับจากสุภาพบุญรอดพงษ์พันธ์รัตนสุนทรแล้วก็สินชัยรัศมีเฟื่องครับ เมืองไทย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับชนะคะแนนแสนพรัญชัยสนุกตื่นเต้นเร้าใจ
เป็นฝ่ายชนะคะแนน The Boxer the red corner wins by
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับในวันเดียวกันนี่โอ้โหก็ต้องบอกว่าน่าดูน่าชมน่าสนใจทั้งรายการ